กระต่ายตัวนี้ ได้รับการถ่ายทอดมาจากคุณยุพานะคะ เนื่องจากคุณยายยุพาก็เสียชีวิตแล้ว คุณยายยุพาอายุ70กว่านะที่จากไป แล้วก็ได้รับ กระต่าย จากลูกชาย คุณป้านะคะ กระต่ายขูดมะพร้าวนะคะ โดยฝีมือ คุณลุงทำเองนะคะ ชื่นชมในความ สามารถของคุณลุงนะคะ คุณลุงก็ ทำกับมือนะคะ จริงๆแล้วน้องเขาจะ เอาทิ้งเนาะทีนี้สาวาก็เลยบอกว่าอุ้ย อย่าทิ้งนะ จะเก็บไว้เป็นที่ระลึก กระต่ายตัวนี้ก็อยู่กับคุณป้ายุพาประมาณ ตอนนั้นแก70กว่าเนาะ ตัวนี้ก็ร่วมร้อยว่างั้นเถอะร่วมร้อยเนาะ ค่ะโดยฝีมือของ คุณลุงทำกับมือนะคะขออนุรักษ์เอาไว้นะคะคุณป้าคะ ขออนุรักษ์เอาไว้ไม่ให้หลุดมือไปไหนนะคะจนกว่าชีวิตของดิฉันจะหาไม่นะคะเพราะรุ่นลูกน่าจะไม่รู้ว่าคืออะไร ก็เดี๋ยวจะเอาขึ้นแขวนไว้นะคะ ทำจากมือนะคะทำจากภูมิปัญญาของคุณลุงเนาะ กระต่ายขูดมะพร้าวนะคะ คนรุ่นใหม่ หลายคนรู้หลายคนไม่รู้ นะคะเพราะว่า ในยุคนี้ก็มีหลายวิธีที่สะดวกสบาย ในการ ขูดมะพร้าวมะพร้าวกล่อง ขูดด้วยวิธีต่างๆนานาแต่ วิธีโบราณก็จะขึ้นมานั่งบนนี้นะคะนั่งคร่อมบนนี้นะคะแล้วก็ผ่ามะพร้าว แล้วก็จับกะลาคว่ำลงแล้วก็ขูดนะคะจะได้ความ ธรรมชาติและความอร่อยนะคะความอร่อย การขูดมะพร้าวโดยวิธีธรรมชาตินะคะ ก็จะขออนุรักษ์กระต่าย ตัวนี้ไว้ที่บ้านนะคะ แล้วจะเก็บไว้นะคะ จนกว่า ชีวิต ของดิฉันจะหาไม่ถ้ารุ่นลูกก็คงจะไม่รู้แล้วว่าคืออะไรนะคะอยู่ด้วยกันนะเจ้ากระต่ายตัวนี้ นะอยู่ด้วยกัน กับดิฉันนะคะนี่ค่ะเป็นภูมิปัญญาของคุณลุงทำเองนะคะทำเองกับมือนะคะ คุณลุงสามีแกเป็นคนทำนะคะ นี่ค่ะ ก็ดีกว่าเขา เอาโยนทิ้งนะคะ อย่างน้อยก็ยังได้เป็นที่ระลึกและได้ชื่นชมในรูปแบบของโบราณก็ว่าได้นะคะ ได้สัมผัสกระต่าย ใช้คำว่ากระต่ายนะคะ ชื่อของเขาคือกระต่าย ได้สัมผัสกับกระต่าย แต่ถ้ามีจังหวะมีมะพร้าวมาขายหรือไปตลาดก็จะสัมผัสด้วยการขูดนะคะ แล้วก็จะเดี๋ยวนำคลิปมาฝากเพื่อนๆพี่ๆนะทุกคนนะคะค่ะ อันนี้ก็เช็ดแล้วจะเก็บรักษาไว้นะคะ เป็นที่ระลึกหาดูยากค่ะ หาดูยากในยุคนี้นะคะ แต่ดิฉันก็ได้กระต่ายตัวนี้มาก็เลยเขียนไว้ซะด้วยว่ากระต่ายห้ามทิ้งนะบอกกับลูกนะคะแม่ไม่อยู่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะเพราะว่าทุกคนต้องถ่ายรุ่นนะคะ ก็เลยนำเสนอ กระต่ายขูดมะพร้าวในรูปแบบของคุณลุงทำแบบนี้นะคะ ฝากคลิปด้วยนะคะนำกระต่ายขูดมะพร้าวมาฝากมาตอนพี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะในรูปแบบที่สไตล์นี้นะคะ รูปแบบทรงนี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ไปก่อนแล้วค่ะ